น้อยกินมะม่วง มัมมัม กู๊ดบอย กู๊ดบอย มัมมัม อ้าว มัมมัม เก่งมาก มัมมัม มัมมัม คาโล มัมมัม อ้าว มัมมัม กู๊ดบอย กู๊ดบอย มัมมัม อ้าว มัมมัม เก่งมาก คาโล มัมมัม อ้าว ตบมือด้วย เก่ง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  กู๊ดบอย กู๊ดบอย เก่งเก่ง โอ้ มะม่วงยายยันเหรอ มะม่วงยายยันเหรอ
มันอร่อยมากๆ เลย บอกยายยัน
อ้ำอ้ำ อู้ เก่งเก่งเก่ง กู๊ดบอย มัมมัม มัมมัม เก่งมาก คาโล มัมมัม มัมมัม กู๊ดบอย กู๊ดบอย มัมมัม อ้าว มัมมัม เก่งมาก คาโล มัมมัม คาโลเป็นตาซัง ตาซัง เมื่อวานถึงเว้าดุทุกคน เอา เอา คาโล มัมมัม อ้าว มัมมัม กู๊ดบอย กู๊ดบอย มัมมัม มัมมัม เก่งมาก คาโล มัมมัม อ้าว มัมมัม กู๊ดบอย กู๊ดบอย มัมมัม อ้าว มัมมัม เก่งมาก
เก่งจังเลยอะ
อ้าม เย้ ตบมือ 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 เก่ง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  เก่ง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 
นมก็บ่กิน
เฮ้ย
อยากกินของหวาน โอ้ย อยากกินผลไม้
อ้าม อู้ ตบมือเลย ตบมือ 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 เก่ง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 
เพื่อน เพื่อน เพื่อนอะ
โอ้ยเนาะ จะมาคันเขียวคักแท้เนาะ มาตบมือ ตบมือ ตบมือ ตบมือได้ ตบมือ เก่ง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  เก่งเก่ง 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 กู๊ดบอย กู๊ดบอย มัมมัม มัมมัม กู๊ดบอย
นั่งดีๆ ก่อนครับ
อ้ามเร็ว อ้ำอ้ำ อู้ ตบมือ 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 เก่งเก่งเก่ง ทุกคน ฮัลโหลแม่ Baby shark จืดจืดดืดจืด baby shark จืดจืดดืดจืด baby shark จืดจืดดืดจืด baby shark Mommy shark จืดจืดดืดจืด mommy shark จืดจืดดืดจืด mommy shark จืดจืดดืดจืด mommy shark Grandma shark จืดจืดดืดจืด grandma shark จืดจืดดืดจืด ลูกลิงน้อย banana นานา ลูกลิงน้อย banana
อย่าเข้าห้อง
ยิ้มเห็นฟันสองซี่อ่ะ ยิ้มเห็นฟันสองซี่ ตะกร้า 3 น่าจะเม็ดไม้เรียวปะ ตะกร้า 3 ช่วยเรื่องบล็อกเบิร์นค่ะ แล้วก็ลดการดูดซึมของแป้งกับน้ำตาลนะคะ 2 แถม 1 ถูกมาก 2 แถม 1 จะได้ไป 30 เม็ดเลย แล้วก็พอได้ 30 เม็ดเนี่ยก็จะกินได้ 1 เดือนนะคะ แต่ถ้ากินวันละ 2 แคปซูลแบบหนูก็จะกินได้ 15 วัน สบายดีค่ะ
โอ้ยไหน
ฮัลโหล น้องคาโลเองครับ โอ้ยเจ็บจังเลยครับหล่นใส่เท้าแม่ครับ โอ้ย 90 ทานได้ค่ะ เม็ดทานได้นะคะ ลดการดูดซึมของแป้งกับน้ำตาล กินดีมากทุกคนออกดีมากนะคะสำหรับไฟเบอร์นะห่อใหญ่ตอนนี้จาก 490 ห่อใหญ่ตอนนี้จาก
นั่น
490 นะคะพี่ๆถ้าได้หลัก 2 รีบกดนะ แต่น่าจะหลัก 3 แล้วปะถ้าได้ 329 ก็คือยังถูกอยู่นะคะ แต่ถ้าได้หลัก 2 ไม่ได้แล้ว เออไม่ใช่ถ้าได้หลัก 380อะไรเงี้ยแสดงว่าคูปองหมด ถ้าตอนนี้ยังกดได้กดเลยนะ คุ้มมากได้สองรสชาติเลยค่ะ สตรอเบอรี่แล้วก็เมลอน
โอ้ยระวังหัวลูกหัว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 ปกเจ็บได้น่ะ
ได้ 307 บาท นั่นแหละยังถูกอยู่ค่ะ พี่ๆยังถูกอยู่ กดเลย แล้วตอนนี้เด็กกำลังแบบดื้อสุดๆ
มัน
เม็ดไม้เรียวเป็นความดันสูงกับไขมันทานได้ค่ะคุณพี่ แต่ไฟเบอร์เนี่ยทานได้หมดเลยนะโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออกดีมากค่ะ คือใครที่สายชาบูหมูกระทะสายปาร์ตี้อ่ะพี่ๆกินได้เลย ชัวร์ก็เป็นทั้งซี่
นะ
No no เนี่ยสายชาบูสายหมูกระทะสายปาร์ตี้สายบวมเบียร์บวมอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆกินได้เลยนะคะ เพราะว่าเอาห่อใหญ่ไปติดบ้านไว้เชื่อว่าเพื่อนๆก็จะขอกิน บอกว่าไฟเบอร์ธัญญาเนี่ยทุกคน จริง เอย่าไฟเบอร์คือกินดีสุดๆ และตอนนี้คนแบบไปไหนมาไหนคนทักแต่ว่ากินไฟเบอร์พี่ย่าอยู่ ซึ่งแบบดีใจมาก กดได้เลยนะคะ กดได้เลยนะ กดมารัวๆเลยนะ ราคามันยังดีอยู่นะคะ วันนี้ 5.5 แล้วคูปองเที่ยงปล่อยมาแบบว่าสะใจเวอร์ เออ ปล่อยคูปองเที่ยงมาสะใจมาก ได้29กดเลยค่ะ คุณพี่กดเลย โอ้ยเด็ก แม่
<laughs>
คือบ่อยู่ซื่อถ้าเราสูเฮ็ดจังไดล่ะ แต่ปันนี้กับซ้ำนี่ไงกูนี่นี่ว่าเรียบร้อยได้แล่นจับกันนะ แล่นจับกันเจ้าสิเทะอิหยังเทะอิหยังแน่ละจับของเล่นหยังได้นี่ ฮะ หืม
สิเฮ็ดสิช่วยน้องพึ่งเฮ็ดงานบ้านบางอย่าง
หืม กินเวลาไหนดีคะ กินก่อนนอนดีสุดเลยค่ะ ไฟเบอร์หรือว่ากินหลังอาหารมื้อหนัก กินชาบูกินหมูกระทะมาแล้วก็กินตามได้เลยนะคะ พี่ๆ มันจะเอาสิ่งที่เรากินทั้งหมดออกนะคะ มันจะรู้สึกสบายตัวไม่เกิดการสะสมซ้ำ เด็กซนมากใช่ค่ะ <laughs> เนี่ยคนดูเขาเวียนหัวกับน้องเลยนะเนี่ยน้องแบบไม่อยู่เฉยๆอ่ะแต่ตอนนี้อะไรติดมือน้องเนี่ยน้องดูสิ อะไรติดมือน้องแม่ถามก่อน ฮะเอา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 
อืม
ไม้เรียวทานตอนไหนทานไม้เรียวทาน ก่อนอาหารมื้อแรกได้เลยค่ะหรือว่าหลังอาหารก็ได้นะคะหรือกินพร้อมอาหารก็ได้นะ มื้อแรกเลยนะคะมื้อแรกกินเลย มื้อแรกกินเลยส่วนไฟเบอร์กินก่อนนอนดีสุดหรือว่ากินหลังอาหารมื้อหนักได้ค่ะ พี่ๆมันออกฤทธิ์แบบไม่จูดไม่บิดนะคะ ใครได้หลักสองอยู่รีบกดเลยนะห่อใหญ่อะ ไม่มันหมดแล้วเหรอ มันหมด flash sale แล้วได้เท่าไหร่แล้วคะได้300เท่าไหร่เอ่ยแต่เหมือนคูปอง TikTok ยังอยู่นะแต่ flash sale ที่หนูให้ส่วนลดพี่ๆเพิ่มอีก30 บาทอะมันหมด ตอนนี้ขึ้นราคาไหนไม่รู้ มีใครไม่ทันหลักสองไหมตะกี้มีใครไม่ทันหลักสองไหม ใครไม่ทันหลักสองมีหรือเปล่า ใครไม่ทันห่อใหญ่หลักสองมีไหม เดี๋ยวทำให้เพิ่ม ใครจะเอาใครจะเอากดหนึ่งมาค่ะ ใครจะเอากดหนึ่งมานะ บอกน้อยๆนี่ เพิ่งเห็นไลฟ์ได้เลยจ้าเดี๋ยวหนูทำให้ ไม้เรียวคือตัวช่วยบล็อก burn ค่ะพี่ๆลดการดูดซึมของแป้งกับน้ำตาล นี่อย่างเหรอพ่อยายเนี่ย ฮะ แม่พัดลมมาเปิดให้ซะ ไปขี้ห้อน ถ้าเดินได้จับไม่ทันแน่ใช่ทุกคนดู แม่ ชีวิต เอาเปิดฝั่งนี้ไหมเดี๋ยวมันยังโดนโทรศัพท์มันจะลมเข้าเออ บ่
แดง
นี่มาเปิดฝั่งเนี้ย ฝั่งนั้นก็ได้
ไง
โอเคคาโลยูไดคาโลยูไนเดี๋ยวขึ้นหลักสองปุ๊บพี่ๆเตรียมเลยนะคะขึ้นหลักสองปุ๊บพี่ๆแบบว่าเอาเลยนะเตรียมกดเลยนะเดี๋ยวหนูนับวินาทีให้ วาย อุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นหลักสองยังพี่ๆหลักสองยังหนูลดลงให้อีก30 บาทก่อนที่คูปอง TikTok จะหมดนะคะ อุ้ยถ้า307 บาทก็ได้แล้วค่ะคุณพี่ได้เลยกดเลยกดเลย307 บาทก็ถูกแล้วเพราะตะกี้มันดีดไป330กว่าแล้วหนูช่วยลงมาอีก30 บาท เร็วกดเลยถูกมาก คาโลยูไนคาโลยูไน ลูกกว่าลูกจะโตลูกว่าลูกจะบาดเจ็บเยอะไหม ถ้าลูกเป็นอย่างเงี้ย
มันเนี่ย มองดีละ
กดเรียบร้อยถ้าได้307จิ้มค่ะคุณพี่ด่วนค่ะ ทุกคนดูคนแย่งกันกดดิ แพ็กเกจใหม่จะหมดแล้วนะอีกไม่เกิน1 สัปดาห์หมดนะคะพี่ๆอย่ามาถามหากันนะถ้ามันหมดอ่ะเพราะว่าของใหม่รอปลายเดือนเลยนะคะอันนี้ยังไงก็หมดก่อนของใหม่แน่นอน พยายามเร่งอยู่เมื่อคืนคิดว่าถามว่าประมาณ20น่าจะเสร็จไหมอะไรเงี้ยตอนนี้รออย.อยู่ กับรอหนู confirm สูตรนี่แหละมันช้าตรงที่หนูไม่ firm สูตรสักทีเพราะว่าหนู test แบบให้มั่นใจให้แน่ใจก่อน ขนาดชอบแล้วนะหนึ่งสูตรแต่ว่าขอ test กินแบบหลายๆวันให้มันรู้สึกว่าโอเคฉันรักในสูตรนี้แล้วอะไรเงี้ยก่อนนะคะ กินดีมากโล่งตอนนี้กางเกงหลวมหมดแล้วขอบคุณมากเลยค่ะคือการ test ของหนูพี่ๆต้องไม่ปวดบิดไม่ปวดบิดไม่จูดแล้วก็ออกดีนะคะ รสชาติอร่อย ถ้าเกิดว่ายังมีอาการปวดบิดออกดีอยู่แต่ปวดบิดอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ได้แล้ว ทำ30 ซองเลยถ้า30 ซองอ่ะหนูกลัวราคามันไปแตะหลักสี่กว่าไงพี่ๆหนูก็เลยแบบว่า
นั่น ว่าแล้ว ว่าแล้วยายว่าแล้ว โอ้ตุบเลยโอ้ครับครับผม
โอ้
โอ้ลูก ปาด
หัวโนอีกแล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้ เครียดเครียด
เจ็บบ่ล่ะแม่
เครียดหลาย
เจ็บตัวหลัง
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ
ค้รับเครียดแห้ง
เด็กกา
โอ้ ครับครับแม่ไม่ได้ตั้งใจแม่ไม่ได้ทำลูกเล่นไงลูกเล่นไงลูกโอ
น้ำลายตกน้ำลายย่อยเลยวะน้ำตาต้กเลย
ครับครับ
โอ
คร้ับครับครับโอ้ขอโทษครับขอโทษครั
ไปเอาลูกก่อนนะ
บไม่ได้ตั้งใจครับผมโอ้ ไหนดูสิดูสิ โอ้เครียดเครียดนู่นนู่นนู่นดูพี่ชาแนลดิลูก
นี่ มานี่ชาแนล
อืม โอ้หัวโนปะเนาะโน โนปะลูก โอ้เจ็บใช่ไหมลูก โอ้ โอ้แม่ไม่ได้ตั้งใจลูก
ไม่ได้ตั้งใจครับโอ้ครับโอ
โอ้ ยาย้ว่าแล้วว่าเป็นโอ้ เอาวิ่งวิ่งวิ่งยายพาวิ่งดีกว่ายายพาวิ่งดีกว่าเอาวิ่ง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 เอาวิ่ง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 
เป็นไรร้อง อ๋อหอยหมดเหรอ หัวโขกนั่นตัว ทุกคนโป๊ะบทหนึ่ง
มาลองฮี แพะลองแบะแบะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มาลองฮีแพะลองแบะแบะ โอ้
เดี๋ยวเติมสต็อกก่อนแป๊บนึง
เอาพี่มันนี่ห่ออะไรพี่มันนี่ พี่ชาแนล พี่ชาแนลห่ออะไร
นะได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้วใครจะกดต่อนะ เกือบไม่ทันไม่ทันเลยหนูเติมแล้วค่ะหนูเติมแล้ว หนูเติมแล้วแล้วก็ อีก1 นาทีนะคะหมดนะใครจะรับกดเลยไฟเบอร์1 ซอง ดื่มน้ำตามปริมาณน้ำที่ชงรอบแรกตาม 1-2 แก้วเช้ามา เรื่องรู้เรื่องส่วนตัวไม่ปวดบิดขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณรีวิวนะอีก1 นาที flash sale หมดนะคะพี่ๆเดี๋ยวจะดีดกลับไปราคา3เกือบ3กลางๆอ่ะ ไหนแม่ขอดูซิลูก นี่ เดี๋ยวขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
อีกให้นางอีก มา
มานี่มานี่มามาดูนี่ ว้ายชอบตัวนี้เหรอไม่ชอบชาแนล ชอบชาแนล ไหนให้ยายนั่งด้วยเนี่ย ให้ยายนั่งด้วยเนี่ย
ชอบชาแนลโอ้ยชอบชาแนลโอ้ย
ชอบชาแนลใช่ไหม
นั่นไง
ชอบชาแนลเหรอ
พี่ชาแนล
โอ้ชอบชาแนล ว้า ชอบชาแนลอ่ะ โอ้ชอบชาแนล
โอ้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 
โอ้
โอ้โอ้
ว้า ชอบชาแนลวะ ชาแนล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 
จับหน่อย ชาแนลจับหน่อยจับหน่อยเร็ว
อะไรเลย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 
ฮัลโหล
ดึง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 
พี่ชาแนลคาโลจับหน่อยพี่ชาแนล พี่ชาแนลคาโลจับหน่อย ขอคาโลจับหน่อยนะครับ พี่ชาแนลครับ
อยากให้ทำห่อใหญ่รวมกัน3 รสอุ้ยไม่เอาไม่เอาพี่ๆไม่รวมไม่รวมแล้วหนูจะแยกอย่างเดียวเลยเพราะว่าบางคนก็ชอบแต่แบบเมลอนชอบแต่สตรอเบอรี่อะไรเงี้ยโอเค flash sale ห่อใหญ่หมดเดี๋ยวลงตะกร้าทั้งหมดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดเทสต็อกจากนี้ไปจะเป็นรายการเทสต็อกนะคะพี่ๆเทสต็อกคือห่อเล็กนะคะห่อเล็กเราจะเทเพราะว่าเหลือค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
หนูชาแนลมันจะงับอ่ะ ทำไมชาแนลเป็นอย่างนั้น
มันยากคาโล เพราะว่าคาโลเคยหยุ่มเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ไปเอามันนี่ออกมาวิ่งก่อน รอคาโลอยู่นี่คาโลคุยกับพี่ๆรอ
อ่ะคุยกับพี่พี่ชิ โอ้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 เอาชาแนลชาแนลชาแนลโอ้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 
มาแล้วสองตัวเลย
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
มาแล้วสองตัวเลย
นั่น ว้ายว้าย
อะไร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 มันจิกัดกันเนี่ยสองตัวนี้แล้วมันจิกัดกันนะ
นั่นนั่นนั่นมา บันเทิงอีกละ ทั้งเสียงหมาทั้งเสียงคนแบบทีเนี้ย
ชอบไหม ชอบไหมเด็ก เด็ก บอกว่าป้ามาดูหัวลูกชี้แม่ทำหัวลูกโขกอีกแล้ว
ป๊าป๊ามา ป๊าป๊ามาฟ้องป๊าป๊าเลย
แม่ทำหัวลูกโขกแล้วลูกร้องไห้หนักมาก
ไปฟ้องป๊าป๊าเลยไป เออโอ้ไปฟ้องเลย ฟ้องใครทำลูกใครทำใครทำโป๊กเลย
โอ้โอ้เร็ว
โป๊กเลย
เดี๋ยวแม่ไม่ให้นั่งไลฟ์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวแม่ต้องนั่งเก้าอี้ไลฟ์แหละ
พุ่นอ่ะพุ่น
เด็กถึงไม่โขกเนาะ
ว่าแล้วยายว่าแล้วยายเผลอแป๊บเดียว
อ้าว
โอ้ย
โอ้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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันนี่มันนี่มันนี่
ชาแนลชาแนล
นั่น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 เห็นบ่ นั่น
แม่มึงเห็นต่างง
ชาแนลเป็นอะไร ชาแนลนั่นนั่นจะกัดหนูนั่นน่ะ
ไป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 
เป็นบ้าไปหมดแล้ว <laughs> มันมาแต่คนละ โอ้ย มาก็เป็นบ้าแล้ววะที่เนี่ย
มีโปรไหมคะมีครับตะกี้เขากดกันไปเยอะมากเลยคุณพี่
พี่ชาแนลดุอะลูกอยู่ๆพี่ชาแนลก็ดุ พี่ชาแนลไม่เคยดุเลยนะ
มีโปรค่ะมีโปร
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เล่นหยอกกันแล้วบัด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะชาแนล ฮัลโหลดูแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 พุ่นน่ะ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 
ฮัลโหลดูเร็วดูเร็วดูเร็ว ฮัลโหลดูวันนี้กับชาแนลเร็ว
ว้ายว้ายว้ายพุ่นน่ะมึงตื่นเต้นกันเลยเนาะ
โอ้โหโอ้โห
มา
โอ้โหโอ้โห ฮัลโหลดูวันนี้กับชาแนลแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 วันนี้กับชาแนลวิ่งได้ด้วยโอ้วันนี้กับชาแนลวิ่งเล่นเลยฮัลโหลไม่เคยเห็นเลย
โอ้
ว้าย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  ว้าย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 
พุ่นน่ะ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 โอ้โอ้โอ้
ว้าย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  เฮ้ยซองน้ำเตะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มาทางนี้มาทางนี้พี่มันนี่พี่ชาแนลมาทางนี้น้องจะดูเร็ว
มันนี่ชาแนลมากินข้าวโพดไหมนี่เอาข้าวโพดให้กินดีกว่ามานี่มาใครจะกินเนี่ย
มาทางนี้แล้ว
นี่ไง อันนี้ใครอยากกินข้าวโพด นี่ไหม โอ้ยอย่าสวดลวดนั่งลง
ตะกะมากเลย
นั่งลงชาแนลนั่งลงนั่งลงนั่งลงใครทำแบบนี้ไม่ได้กินแล้ว
ดู
นั่งลง มันลงนั่งลง แล้วก็ชาแนล
เดี๋ยวน้ำพอ
นั่งลงนั่งลงขอมือ ขอมือ ไม่ได้นั่งฝึกนานเราอะสมาธิไม่มีเลย วันนี้ขอมือค่ะไม่ได้ชาแนล ตามันนี่ ค้นกับพอค้น
วุ่นวายอลเวง
ขอมือนิ่ง
อลเวงเลยบ่
รอรอ รอ รอ ขอมือ เก่งมาก
นะเห็นไหม
นะแม่อย่ามัดเนี่ย ขอมือ เก่งมาก
เก่งมากเห็นไหมลูก
เห็นไหมชาแนลกับมันนี่ก็เก่งนะคาโลเก่งเปล่าขอมือขอมือเก่งมาก
นั่นนั่น
อ่ะขอมือ ไม่ได้ขอมือ ชาแนลนิสัยไม่ดีเลยอ่ะลูกทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อะชัว อะชัว
คาโลมาดูนี่มา เจ็บไหมลูกเจ็บไหม ยังเจ็บอยู่ใช่ไหมครับ
คุณพ่อก็เครียดเด้ เพิ่น อ่ะไปหาป้าป้าไปเดี๋ยวไปหาพ่อไป แต่มึงเนี่ยมึงเป็นสิอ่อนกันเด้อ
เจ็บไหม
เอาฟ้องเอาฟ้อง
คาโลเจ็บกาว่างี้อ่ะบอกป๊าเร็วหัวคิ้วคาโลน่ะ
เป็นสิฟ้องกัน เด้อ เอา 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 เอา
พูดนะพูดนะ ใช่
โอ้
สวัสดีค่ะทุกคน
ถามมึงด้วย ไหนไหนแม่ทำตรงไหนถามมึงด้วย
แม่ทำตรงไหนแม่ทำน้องเจ็บตรงไหน แม่ทำน้องเจ็บตรงไหนบอกแม่หน่อยเร็ว บอกป้าเร็ว มันหนักซีโนอยู่อะ
ไหนแม่ทำตรงไหนฟ้องป๊าป๊าเลย ไหนฟ้องป๊าป๊าเลยเจ็บตรงไหนลูก
แม่ทำเจ็บตรงไหนครับ
ฮะ
ฮะ นั่งลง อ๋อไม่อยากนั่งเหรอ
โอ้ ไหนไหนแม่ทำตรงไหนลูก สนใจหมา
ชาแนลมันนี่แหละมันนี่ชาแนลชาแนลมันนี่มันนี่ชาแนล
โอ้ยเนาะแต่ละตัว
โอ้ยทึ่งมา ก็เป็นบ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นั่งลง นั่งลง ขอมือ
อืม
โอ้ตะกี้ออกไปเยอะนะเนี่ย ออกไปเยอะมาก ถ่ายเมื่อคืนกิน2 ซองไงทุกคนก็เลยถ่ายเยอะหน่อย
ไทย
เมื่อหนูกินโตเทสเบิร์ดไป2 ซองถ่ายหลายคือบอกเลยนะว่าสูตรใหม่อ่ะ
หมดแล้วลูกพอแล้ว
ใครที่ธาตุหนักอ่ะหนูว่า1 ซองคืออยู่แล้ว2 ซองจะเยอะไป1 ซองหรือซองครึ่งดีกว่า เพราะหนูก็ธาตุหนักอยู่ ถ้าแบบว่า3 วัน 7 วันไม่ถ่ายอะไรเงี้ยลอง1 ซองก่อนนะคะจริงๆมันก็ เท่าๆกับสูตรเดิมนั่นแหละ เท่าๆกับหมายความว่า เท่าๆความแบบแรงหรือว่าความที่ออกหมดอะไรเงี้ยก็เท่าๆกับสูตรเดิมนะคะ ใครที่แบบว่า3 วัน 7 วันไม่ถ่ายเนี่ยกินไฟเบอร์หนูไม่